สวัสดีครับมาพบกับโกอุ๊นางเพ็ญ มากินข้าวโดยเมนู ผัดวุ้นเส้นครับกับแกงหยอดส้มปลากระป๋องของ นางเพ็ญครับ กินกันเลย แกงหยอดส้มก่อนครับ อืม นอกหยอดต่อเบาครับ นี่มีหมูเค็มโปะหน้ามันนิดงั้นครับ ผัดวุ้นเส้น เปรี้ยวข้นจี๊ดจ๊าดเลยครับแกงปลาปองกับแถวต้มข้าม อืม ใบกะเพราแรงครับ อืม ราดน้ำแกงส้มเปรี้ยวดี อืม เมนูผัดวุ้นเส้นกับแกงส้ม ยอดส้มกับปลากระป๋องครับ ร่อย อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กูนางเพ็ญด้วยนะครับบ๊ายบาย ครับ อืม